สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เขาก็จะมานะคะว่า สำหรับ ใครที่อยากจะ เข้าวิศวกรรมศาสตร์นะคะ วันนี้เขาก็จะมาแนะนำนะคะ จะมาแนะนำในทางเป็นทางการนะคะ หลักสูตรนะคะ ว่าควรเรียนอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าวิศวกรรมศาสตร์นะคะ สำหรับคนที่อยากจะเข้านะคะ อยากจะเรียนสาขาวิศวกรรมศาสตร์นะคะ วิชาพื้นฐานหลักๆที่ ทุกคนหรือแบบ คนที่แบบเรียนวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ต้องเจอในชั้นปีที่ 1 ปีแรกเลยนะคะ ก็คือ วิชาพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ค่ะ และวิชาวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ แล้วก็ แคลคูลัสสำหรับวิศวกรค่ะ ถ้าเขาพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นวิชาแกนของสาขาต่างๆนะคะ ตั้งแต่วิศวะไฟฟ้า เครื่องกลโยธา คอมพิวเตอร์ วิศวการแพทย์ อุตสาหการนะคะ สำหรับใครที่อยากจะ เรียนนะคะ ก็ เขาพูดไว้ให้แล้วนะคะ ว่าควรเน้น ควร เรียนทำความเข้าใจกับวิชาอะไรบ้างนะคะ พูดไป เมื่อข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ก็คือ ถ้าใครที่จะเข้านะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ สอบให้ผ่านนะคะ อีกอย่างก็คือเราควรทำคะแนนให้มันดีๆตั้งแต่ม.4 เลยนะคะ แนะนำตั้งแต่ม.4 ตั้งแต่ เพราะว่าเขาจะเอาเกรดจากม.4 ถึงม.6 นะคะ ไปวัดผลนะคะ ถึง จะ สอบ ไม่ใช่สิถึงจะแบบว่า ถ้าสมมุติว่าเราสอบแล้วนะคะ คะแนนมันดีหรือไม่ดีนะคะ ก็มาดูที่เกรดนะคะ อันนี้ได้ยินแบบพี่ๆเขาพูดมานะ ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ก็ขอให้สอบผ่านนะคะสำหรับพี่ๆที่จะเข้าวิศวกรรมนะคะ ขอบคุณค่ะ